บางไพ่สำรับอาจจะถามสื่อในเรื่องของความรักการเงินการงานชัดเจนแต่ของอาจารย์จะพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราดูเราจะดูยาวไปสี่ปีข้างหน้า
อย่างนี้อาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างดีกว่าสำหรับคนที่แบบอย่างเช่นผมถ้าสมมติตีเป็นศูนย์เนี่ยเราเพิ่งมาดูดวงครั้งแรกเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกอะไรถึงจะดูดวงแล้วมันรู้สึกมันประสบความสำเร็จในการดูครั้งนั้นนะ
ใช่ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตาตามความเป็นจริงขอให้รู้วิธีแนวทางในการแก้ไขขออนุญาตเปิดดวงนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูดวงละเอียดกันมากขึ้นนะคะขออนุญาตขอวันเดือนปีเกิดของคุณอาร์ตนะคะแล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจนค่ะปีหน้า
อืม
ปีหกหกนั่นคือฐานดวงชะตาของคุณทั้งปีคุณอาร์ตปีหน้าคุณต้องระวังอุบัติเหตุ
สวัสดีค่ะ พบกับออมสินธนิดานะคะ ในรายการแล้วแต่ดวงค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปมูในสายการดูดวงกันนะคะ
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยใช้ความเก่งความสามารถความกล้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องอาศัยดวงช่วยด้วยค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะออมก็ชวนรุ่นพี่มาคนหนึ่งที่จะมาร่วมดูดวงด้วยกันค่ะ ก็คือพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องออมสวัสดีครับ
พี่อาร์ตเคยดูดวงไหมคะ
เคยมันไม่บ่อยหรอกเพราะว่าเราใช้วิจารณญาณกับเรื่องนี้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกับชีวิตคือก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกบังคับมาดูหรือว่าเราต้องการไปดูเราทำรายการเกี่ยวกับความเชื่อเจอหมอดูมาก็เยอะแล้วเขาอ่ะเป็นฝ่ายมาขอดูเราเองเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยเราใช้ชีวิตกับความเชื่ออยู่ประมาณหนึ่งเพื่อนๆผมมาเวลาจะออกจากบ้านอ่ะเขาดูสีเสื้อตัวเองก่อน
อืม ค่ะ อ๋อมันจะมีแบบว่าวันนี้ห้ามสีนี้ห้ามอะไร
อืม ใช่ อ่าเป็นกาลากินีหรือว่าใดๆก็ตามถ้าเราลองปล่อยใจแล้วเราลองเชื่อดูบ้างมันก็ไม่ได้เสียหายนี่หว่าถ้าสมมติมันเป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นผลบวกกับเรา
ค่ะ ค่ะ มันก็ทำให้มั่นใจขึ้นด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ฮะที่ผมยอมมา
เลยนะคะ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวนะเออ
เออครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหมคะพี่ออมตื่นเต้นแทนนะถ้าออมรู้ว่าแบบว่าไม่เคยเจาะจงมาเหมือนพี่
ไม่นะ แต่แค่อยากรู้ว่าสิ่งที่เราจะได้รับกลับไปวันนี้ประสบการณ์ที่เราจะได้พบเจอวันนี้มันคืออะไรบ้าง
เอาละค่ะวันนี้นะคะออมพาทุกคนอยู่ที่สุขาภิบาลห้าค่ะที่บ้านอาจารย์เกลสักลายมือเศรษฐีแต่ว่าจะเป็นการดูดวงศาสตร์ไหนอะไรยังไงแล้วก็ดวงพี่อาร์ตจะเป็นยังไงวันนี้พร้อมยังคะพี่
นั่นแหละ อืม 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 เออ พร้อมเลย <laughs>
<laughs> ไปค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์เกลแล้วนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้เข้ามาโอ้โหเห็นองค์พญานาคใหญ่มาก
ค่ะ องค์ใหญ่มากคือองค์ใหญ่ที่สั่งปั้นเนี่ยคือเราปั้นตามนิมิตเคยไปถือศีลแล้วช่วงที่เรานั่งสมาธิอยู่เราก็เห็นท่านมาในนิมิตหลังจากนั้นเราก็ปั้นท่านขึ้นมาบอกแฟนว่าช่วยเอาไปจุดธูปนะแล้วก็มานั่งสเก็ตภาพที่ห้องพระให้หน่อย
เท่ากับว่าองค์ที่เห็นเนี่ยคือ
ใช่ มาจากนิมิตและก็แฟนเป็นคนที่วาดภาพออกมาเป๊ะเลย
โอ้โหสวยมาก
อืม สีสันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะตอนนิมิต
เป็นแบบนี้เลยค่ะต้องเป็นสีดำมีเจ็ดเสียง
เป๊ะเพราะ ออกมาได้แบบเหมือนที่
เป๊ะมาก
เห็นเลยไหมคะอาจารย์
อืม
แบบที่เห็นเป๊ะเลยค่ะและแบบตามที่วาดพอเห็นภาพวาด ในสัมผัสเรารู้แล้วว่าองค์นี้แน่นอนเราก็เลยลองสวด
อืม
สวดบทของท่านองค์ปู่นิลการดูเพราะในนิมิตเราเรามั่นใจว่าเป็นปู่นิลการแล้วก็รู้สึกสัมผัสได้หลายๆอย่างที่มันเกินที่จะเชื่อแต่ด้วยความรักและศรัทธาองค์ท่านอยู่แล้วเพราะว่าบูชาท่านมาตั้งแต่บ้านหลังแรกจนดวงเราก็พลิก
อืม อ
ดีขึ้นืภายในสองปีเราก็ได้บ้านหลังที่สอง
ม เข้าเรื่องเลยดีกว่าอาจารย์เกลคะอาจารย์ดูดวงเนี่ยใช้ศาสตร์ไหนบ้างคะ
อืม
การดูดวงของอาจารย์จะใช้ศาสตร์วันเดือนปีเกิดนะคะเลขเจ็ดตัวเจ็ดตัวสี่ฐานโสรสมงคลนะคะแล้วเราก็ใช้ไพ่ไพ่ออราเคิลในการสื่อทั้งไพ่ยานาโลกไพ่จุดเทียนนะคะ
ก็คือไพ่ข้างหน้านี้
ใช่แล้วไพ่ข้างหน้านี้เลย
ไพ่ Oracle นี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ไพ่ออราเคิลจะเป็นไพ่ที่คนไทยผลิตขึ้นมานะคะแล้วเวลาที่เราดูไพ่เราจะสามารถตีความหมายได้กว้างๆหรือเราดูแล้วเราสามารถสื่อเข้าถึงจิตวิญญาณเข้าถึงสัมผัสอะไรหลายๆอย่างได้ได้ง่ายมากอะไรอย่างนี้
อืม อืม เห็นว่ามีหลายลายเลยอันนี้เกี่ยวข้องกับแบบแต่ละแบบไหมคะอาจารย์
แตกต่างกันบางไพ่สำรับอาจจะถามสื่อในเรื่องของความรักการเงินการงานชัดเจนมากบางสำรับอย่างไพ่ยานาโลกก็จะสื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้
อ่าก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะดูแบบไหนถึง
เราจะใช้ใช้
อืม
จะเลือกใช้ไพ่แบบนั้นๆใช่ไหมคะอาจารย์
แล้ว ใช่ค่ะ
ทีนี้ระยะเวลาครับมันสามารถไปได้ถึงอนาคตเท่าไหร่อะครับ
จะเกิดขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนแต่ของอาจารย์จะพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราดูเราจะดูยาวไปสี่ปีข้างหน้า
แล้วไพ่เนี่ยบอกเรื่องร้ายๆได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะขึ้นอยู่ที่คำถามที่ลูกดวงถาม
อืม
อ๋อ
อืม
การอ่านไพ่การวิเคราะห์หน้าไพ่จะอยู่ที่คำถามและจะต้องตอบให้ตรงคำถามมากกว่า
คือเหมือนเราต้องคิดมาแล้วคำถามยิ่งยิ่งเจาะยิ่งแคบมันก็ยิ่งจะตรง
ใช่แล้ว
อย่างนี้อาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างดีกว่าสำหรับคนที่แบบอย่างเช่นผมถ้าสมมติตีเป็นศูนย์เนี่ยเราเพิ่งมาดูดวงครั้งแรกเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกอะไรถึงจะดูดวงแล้วมันรู้สึกมันประสบความสำเร็จในการดูครั้งนั้นนะ
ใช่ การดูดวงนะคะเราจะดูดวงให้เขาแม่นหรือไม่แม่นมันไม่
ค่ะ
เออ
ได้อยู่ที่ตัวหมอดูอย่างเดียว
อ่า
มันต้องดูที่ลูกดวงที่เข้ามาดูกับเราเขามีความเชื่อมั่นแค่
อืม
อืม
ไหน
อืม
ศรัทธาแค่ไหนต่อให้คุณดูเขาแม่นแล้วคุณทักไปเขาไม่เชื่อเขาก็ต่อต้านอยู่ดี
อืม
ฉะนั้นคนที่มาดูดวงต้องเปิดใจ ยอมรับไปก่อน
โอเค
เชื่อไม่เชื่อว่ากันอีกทีแต่ให้เปิดใจก่อน
อ่ะ
ใจนำใจเชื่อปุ๊บ
ใจนะใช่แล้ว
โอเค
แล้วทุกอย่างมันถ้าสื่อได้ก็จะตรง
ถูกต้องไพ่จะสื่อออกมาตามจิตใต้สำนึก
อืม
ค่ะ
ของเราเองถ้าเราต่อต้านเราปิดกั้นไพ่จะไม่อ่านลุย
พี่อาร์ตพร้อมไหมคะ
พร้อมละ
เดี๋ยวเราจะมาดูดวงดีกว่าของพี่อาร์ตนี่
มา อืม
โอเค
ใช้เป็นแบบไหนคะอาจารย์
ของคุณอาร์ตจะใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะก็จะมีไพ่เอ่อ Oracle นะคะไพ่ยานาโลกจะเป็นไพ่
อืม
ทำศีลด้วยนะคะ
อันนี้แบ่งแยกไหมฮะว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เกลใช้นะคะถ้าเป็นไพ่ทำศีลแล้วก็ไพ่แสงสุข
ครับ
ตรงนี้เราจะถามในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะถ้าเป็นในส่วนของไพ่ยานาโลกก็จะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับไพ่สำรับนี้ค่อนข้างแรง
อืม โอ้
แรงในเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นสื่อจิตวิญญาณอะไรหลายๆอย่างอยู่ที่คำถามว่าคุณลูกดวงอยากจะสื่อเกี่ยวกับอะไร
ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณก่อนการดูด้วยนะคะคุณผู้ชม
มากกว่า ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงชะตาตามความเป็นจริงขอให้รู้วิธีแนวทางในการแก้ไขขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ช่วงนี้นะคะคิดว่าคุณอาร์ตน่าจะเริ่ม กำลังคิดวางแผนเพื่อตระเตรียมอะไรในเรื่องของการต่อยอดลงทุนธุรกิจหรือปรับปรุงธุรกิจงานที่เราทำหยิบจับหลายอย่างหลายอาชีพมากนะคะช่วงนี้เราเป็นคนที่เก่งเก่งมีความสามารถรอบด้านทำได้หลายอย่างมากค่อนข้างที่จะคาดหวังในเรื่องความสำเร็จสูงฉะนั้นเวลาคุณอาร์ตทำอะไรค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นตั้งใจทำจริงๆและ ที่ผ่านมาอาจจะเคยในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอะไรกับใครแล้วนี่ค่ะถือมีดไว้ข้างหลังทำอะไรวางแผน save จัดการตัวเองดีมากคือถ้าฉันจะลงทุนทำอะไรเนี่ยฉันจะไม่ยอมพลาดอีกแล้ว ค่อนข้างที่จะเชื่อใจไว้ใจคนได้ยากด้วยแหละเพราะว่า เขาเป็นคนที่เก่งทำหลายอย่างหยิบจับงานหลายด้านฉะนั้นเนี่ยบริวารลูกน้องปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาเขาจะต้องเป็นคนที่เคลียร์จัดการเองทั้งหมด แต่อาจารย์กล้าฟันธงได้เลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณอาร์ตทำอะไรแล้วจะสำเร็จทุกเรื่องโดยเฉพาะงานในวงการ จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นที่จับตาดูจับตามองหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหยิบยื่นงานที่ดีเข้ามาให้
มาได้ดีมากเลยพี่อาร์ตแบบ ลุ้นไปด้วย
เออก็
เปิดมาหน้าไพ่สวยเลยนะถือว่าหน้าไพ่สวยเลยนะแบบนี้ไม่แทบจะไม่มีเรื่อง
อืมแต่มาไพ่สวยมาก แต่กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยมาก
จริงปะ
โคตรเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูดวงละเอียดกันมากขึ้นนะคะขออนุญาตขอวันเดือนปีเกิดของคุณอาร์ตนะคะแล้วก็เวลาเกิดที่ชัดเจนค่ะ
ครับ
ช่วงจังหวะปีนี้ของคุณอาร์ตปีนี้แล้วกันเพราะว่า ดวงจะเริ่มย้ายหลังจากสองกุมภาปีหน้า
อืม
ปีหกหกนั่นคือฐานดวงชะตาของคุณทั้งปีคุณอาร์ตปีหน้าคุณต้องระวังอุบัติเหตุ ดวงแรงมากปีหน้าโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปีหน้าหลังวันเกิดเลย
โอ้ หนักไหมคะอาจารย์
หนักค่ะอุบัติเหตุการเดินทางอะไรที่ทำให้เราเสียเลือดเสียเลือดเสียเนื้อหรือการผ่าตัดเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุและคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก
อืม
ทั้งปีค่ะเขาเรียกว่าช่วงจังหวะที่เจ้ากรรมนายเวรตามมาทวงเลยนะคุณต้องแก้เลยแหละคุณก็จะต้องทำบุญเสริมแก้ดวง
ต้องแก้ยังไงคะอาจารย์ถามเลยดีกว่า
ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเจ็บตัวแต่การเจ็บตัวแล้วทำยังไงให้คุณปังอะ
อ๋อแก้เคล็ด
เจ็บตัวโดยการที่คุณจะต้องแก้เคล็ดดวงโดยการโดนเข็มเราก็ต้องเข้าสู่ในเรื่องการศาสตร์การสักลายมือค่ะ
อืม
การสักลายมือเศรษฐีเพราะว่าของอาจารย์จะมีการสักลายมือดูเส้นลายมือให้ไปเสริมในเกี่ยวกับเส้นวาสนา
ฮะ
เส้นการเงินเส้นไหนที่มันส่งเสริมในเรื่องชื่อเสียงความโด่งดังความปังในเรื่องของกิจการงานที่คุณทำ
เดี๋ยวลองดูมือพี่อาร์ตเลยดีกว่า
อืม
ปกตินี่เขาสักลายมือกันมือไหนคะอาจารย์ซ้ายหรือขวา
ยังไงฮะ
อ่ะมือข้างซ้ายของทุกคนมือข้างซ้ายทุกคนการสักลายมืออาจารย์จะสักสองข้างนะคะเพื่อที่ว่าจะเสริมกระตุ้นเส้นนะคะเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอิงจากฐานดวงชะตาเราด้วย
หรือว่า อ่ะต้องซ้าย เท่ากับว่าแต่ละคนเส้นไม่เหมือนกันไหมคะเส้นที่สัก
อืมถูกต้องเส้นอาจจะไม่เหมือนกันแต่เส้นหลักๆจะเหมือนกันเส้นหลักๆก็เงินงานนะคะแล้วก็เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับเส้นผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองเนี่ยเส้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม
เราจะมาดูที่เส้นลายมือคุณอาร์ตนะคะของคุณอาร์ตเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีวาสนาสูงนะคะ
เส้นไหนคะอาจารย์
เส้นนี้คือเส้นวาสนาเลยเนี่ยพุ่งเข้าที่เนินเสานะคะ
อ่า เส้นนี้
ไม่รู้ว่าเราจะเห็นไหมเอ่ย
ลองดูยกมือไปด้วยได้นะคะ
และเส้นวาสนาค่อนข้างสูงนะคะมาจากเนินจันทร์เนาะมีความคิดสร้างสรรค์แต่คุณอาร์ตจะมีปัญหาในเรื่องของเส้นการเงินบอกเลยที่
อืม
อันไหนฮะ
อาจารย์เห็นเส้นการเงินขาดอันนี้วาสนาเราดีนะ
อันนี้เส้นวาสนาดีอ่ะค่ะต่อมา
อันนี้คือการเงินจ้ะเส้นการเงินคุณอาร์ตเนี่ยมีโอกาสรวยประสบความสำเร็จแต่เส้นการเงินคุณมันยาวมาแค่นี้เองถูกไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดจะรวยต้องยาวเท่าไหร่คะอาจารย์เส้นเส้นการเงินต้องไหนเป็นต้องเป็นเส้นแบบไหน
ต้องยาวต่อเลยอันนี้อาจารย์จะอิงจากเส้นจริงๆนะคะอ่าเห็นหรือเปล่าเอ่ยถ้าเส้นการเงินคุณอาร์ตต้องดึงมาเลยเชื่อมมาตรงนี้เงินคุณออกตลอดเลยเนี่ยออกเยอะด้วย
อ่ะเป็นไงคะอาจารย์ ค่ะ
เวลาใช้จ่ายคือใช้ค่อนข้างเยอะ
อืม
พอจะเก็บจริงๆเก็บจริงจังเก็บไม่ค่อยได้เก็บไม่อยู่นะคะปิดการเงินสิคะอย่าให้เงินรั่วปิดเลยอ่ะวีไงตรงนี้เลย victory นี่เลยชัยชนะความสำเร็จคุณทำกิจการงานอะไรคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนามีชื่อเสียงโด่งดังเสร็จแล้วเส้นการงานการงานคุณจะมีความมั่นคงโอ้โหเส้นการงานคุณอาร์ตเส้นการงานเขาไม่ชัดเลยเขาต้องสักเสริมในเรื่องเส้นงาน
อ่า ดูพร้อมๆกัน ต่อมาค่ะอาจารย์
บางทีคนเราเนี่ยงานเยอะแต่เงินมันอาจจะเข้าไม่เยอะเหมือนอย่างที่เราอยากจะได้คือมันเหนื่อยใช้เงินออกเยอะกว่างาน
เงินออกเยอะกว่างานอีกนะคะ
อืม
<laughs> คือทำงานเยอะแล้วทำไมเงินฉันอยู่ไหนเก็บ
อ่ะดูตรงนี้เป็นยังไง
ครับ
ไม่ได้ควรสักเสริมเส้นงานให้มันชัดคราวนี้งานคุณจะมีความมั่นคงในธุรกิจหน้าที่การงานของคุณมีความสำเร็จค่ะ
อืม
เสริมความมั่นคงการงาน
อืม
เป้าหมายในชีวิตและอำนาจเพราะว่าถ้าเรามีกิจการของตัวเองเราต้องมีลูกน้องบริวารถูกไหม
อือฮึ
เออเราก็ต้องคุมคนลูกน้องบริวารได้ใส่เป้าหมายแล้วก็อำนาจบารมีนะคะตรงนี้เสริมเข้าไปเนาะ
นี่เสริมอำนาจตรงนี้
ถูกต้องเสริมอำนาจบารมีคุมคนลูกน้องบริวารทีมงานได้ดีนะคะ
อืม
มีไหมคะอาจารย์ที่มีคนจะมาสักลายมือแล้วแบบเส้นเขาเขาครบหมดเลยอ่ะไม่ต้องสักก็ได้มีไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเส้นวาสนาดีบางคนเส้นงานดีเส้นงานชัดมากแต่เงินไม่เข้าแต่ว่ายังไม่เคยเจอเคสที่ว่าเส้นครบแล้วก็ไม่ขาดแทบไม่ต้องสักเลยไม่เจอค่ะยังไม่เคยเจอเลยอ๋อ
อืมเท่ากับว่าของพี่อาร์ตสักตามลายเส้นนี้เลยไหมคะอาจารย์
สักตามลายเส้นที่ว่าแต่สองข้างไม่เหมือนกันนะคะเราต้องมาดูเส้นลายมือสองข้างมือข้างซ้ายมือข้างขวาเป็นมือปัจจุบันมือทำกินโทษนะคะข้างนี้เลยมือทำกินนะปัจจุบันอ่ะเส้นวาสนาเขาจะขาดเห็นไหม
อ๋อ อ่ะมือทำกิน มือขวาทำกิน
พอมาดูที่มือขวาปุ๊บเส้นวาสนาเขาจะขาดเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือข้างที่ถูกกำหนดมา
อ๋
อืม
ดวงชะตาที่มันจะเป็นแต่ว่าพอข้างนี้ปุ๊บอ่ะเส้นวาสนาเขาขาดเห็นป่ะเราก็ต้องเชื่อม
อ อืม
เชื่อมเส้นเส้นการเงินชัดมากถือว่าเงินเขาเข้ารายได้รายได้ดีแหละแต่
ค่ะ
อืม
ออกเยอะเงินออกเยอะ
ก็ต้องแก้ด้วยการสัก
สักเสริม
สักทั้งสองมือเลย
สักทั้งสองมือเลยใช่ต้องเอาแบบลายเส้นให้ใหม่
ที ทีนี้ผม ผมถามเผื่อคนดูเลย
ค่ะ
บางบางคนที่อยากจะสักแต่ไม่สามารถปล่อยให้สีที่สักอยู่บนลายมือมันมีวิธีการยังไงบ้างครับ
ได้ มีค่ะเราจะสักเป็นน้ำมันว่านการสักน้ำมันว่านก็คือจะใช้น้ำมันว่านนะคะพุทธคุณคือน้ำมันว่านร้อยแปดนะ
อ่า
อืม
คะจะมีว่านหลายอย่างที่อาจารย์ผสมต้องปรุงต้องทำขึ้นมา
อืม
ดีเหมือนกันไหมคะอาจารย์เผื่อแบบบางคนบอกว่าโอ้โหแบบอยากให้เห็นน่ะมันมันจะต้องแบบ
เฉพาะที่นี่
อืม
อักขระแน่นกว่าไหมกว่าที่แบบสักน้ำมันที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
อ่า ดีเหมือนกันพุทธคุณเหมือนกันค่ะข้อดีของการสักน้ำมันว่านคืออาจารย์จะลงน้ำมันว่านต่อเส้นเส้นต่อเส้นและสวดเสริมให้ทุกเส้นของที่นี่อาจารย์จะสักเองนะคะทุกท่านแล้วก็สวดเสริมให้หลัง
ค่ะ อืม
อืม
จากนั้นเราจะมีการเหมือนลงนะที่ฝ่ามือปิดแผ่นทองลงนะจานอักขระยันต์ให้ด้วยสวดเสริมให้ด้วย
ค่ะ มีข้อปฏิบัติไหมคะอาจารย์อย่างบางทีแบบไปสักยันต์หรือไปลงนะเนี่ยเขาห้ามนู่นห้ามนี่ถ้าเกิดเป็นสักลายมือเนี่ยข้อปฏิบัติหรือข้อห้ามมันเยอะแบบนั้นไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ไม่มีข้อห้ามค่ะข้อปฏิบัติก็คือเราอยู่ในศีลห้ารักษาศีลเน้นๆนะถ้าใครอยากสักลายมือแล้วปังที่อาจารย์สักไปแล้วดวง
อืม
อืม
เขาพลิกอะค่ะถูกหวยทีแบบล้านสามเจ็ดแปดแสนอันนี้อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณมี
ค่ะ มีด้วยใช่ไหม
อืม
ค่ะอันนี้คือของจริง
มีแล้วไม่น่าใช่ลอตเตอรี่ด้วย
อืม
ใช่
น่าจะเป็นพวก underground ลอตเตอรี่ต้องมีตัวเลขที่มั่นคง
อืม
ต้องซื้อต้องนะ
ต้องซื้อที่ไหนคะ
กองสลากพลัสสิครับ
อืม นั่นแหละนั่นแหละก็มีก็คือสักให้คุณพ่อคุณแม่ไปก็
อืม อ่า
ถูกลอตเตอรี่ทุกงวด
โอ
อ่า
งวดละประมาณห้าใบสิบใบ
้
ครับ
ประมาณนี้นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกนิดหน่อย
อืม
บางคนแบบวันนี้สักไปกับอาจารย์แล้วอะวันรุ่งขึ้นหนูจะถูกหวยเลยไหมแบบเนี้ย
ค่ะ อ่ามีนะคะมีแต่ว่าไม่ทุกคนมีค่ะมี
มีด้วย คุณผู้ชมคะการดูดวงเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะส่วนผลลัพธ์อย่างวันนี้ในเรื่องของการสักลายมือที่เราได้ฟังอาจารย์ไปผลลัพธ์จะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ละตัวบุคคลเช่นเดียวกันค่ะวันนี้พี่อาร์ตตัดสินใจแก้เคล็ดเลยไหมคะ
อืม เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าหนึ่งคือเราเรามาด้วยพื้นฐานความเชื่อห้าสิบ ห้าสิบ ทีเนี้ยด้วยการลองอะไรบางอย่างผมว่ามันก็ต้องพิสูจน์ให้ถึงที่สุดถ้าไม่ลงไปโดนเราก็ไม่มีทางรู้หรอกเพราะ
แล้วก็ไม่รู้ใช่
อืม
ฉะนั้นเรารู้ไปเลยดีกว่านะฮะว่ามัน
จากพี่อาร์ตที่ตอนแรกบอกว่า
คือ
ไม่เคยเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบมา ดูดวงโดยเฉพาะเลย
อืม มันถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกัน
อืม
อ่า
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้รับกลับไปวันนี้ เราได้ติดตัวไปแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็ไปพิสูจน์กับตัวเราเองแล้วว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่างน้อยๆวันนี้เชื่อว่าพี่อาร์ตเปิดใจแล้วก็มีความเชื่อ
อืม อืม
ในเรื่องนี้มาบ้างแล้ว ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะดูดวง
อืม
ค่ะ
แล้วก็อยากสักลายมือเศรษฐีกับอาจารย์เกลค่ะ
ค่ะ
ติดต่อยังไงได้บ้างคะอาจารย์
สามารถทัก ไลน์ แอดนะคะที่ แอท จี เอ ไอ แอล สองสี่ นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อมาหาอาจารย์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า อาจารย์อยู่ที่สุขาภิบาลห้านะคะ ใกล้ๆเคหะอเงินค่ะ ทัก ไลน์ แอดมาก็ได้ เดี๋ยวจะมีทางแอดมินเนี่ยรับคิว แล้วก็ส่งรายละเอียดให้ค่ะ
อืม
พี่อาร์ตพร้อมไหมคะ
พร้อมมากฮะ
ไปเราไปสักลายมือกันค่ะ ตอนนี้พี่อาร์ตกำลังวาดเส้นลายมือใหม่อยู่นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการยกพานขมา แล้วก็จะเริ่มสักลายมือแล้วค่ะ
อันนี้เสริมคู่ครองความรักคู่หุ้นส่วนธุรกิจคนที่เราดีลงานติดต่อเจรจา เส้นตรงนี้คือเส้นรวยไม่เลิกนะคะ เงินจะเข้าไม่ขาดมือ เงินเข้าทุกทิศทุกทางรวมกับเส้นโชค โชคมรดกฟลุก มีโชคมีลาภ การเงินถูกหวย คนที่เขาสักไปเส้นนี้บางคนถูกหวยกันถึง เจ็ดแปดหมื่นต่องวด บางคนหลายแสน
อืม
แต่ถ้าเส้นนี้คือหลักล้าน คือเงินรายได้แน่นอนเนี่ยคือประมาณหลักล้านขึ้น เงินจะเข้าไม่ขาดมือเลยขอพลังบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประสิทธิ มาประสิทธิดวงเปิดบุญบารมีเปิด การเงินการงานโชคลาภความสำเร็จ ขอให้นับแต่นี้กิจการงานในสิ่งที่ทำอยู่หรือจะต่อยอดธุรกิจกิจการใดๆ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งที่ปรารถนา ให้เงินทองไหลมาเทมาให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือสร้างบุญบารมี ติดต่อเจรจาค้าขายใดๆ พูดจาอะไรก็มีแต่คนเชื่อถือเชื่อมั่น พูดจาแล้วให้ได้เงินได้ทอง ให้ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของผู้คนทั่วไป สำเร็จเฮงเฮงรวยรวยปังปังให้ได้รับกลับคืนมา ร้อยเท่าพันทวีคูณค่ะ
พี่อาร์ตหลังจากดูดวงไปเป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นแนวทางอย่างหนึ่งแล้วกันให้เราได้ปรับใช้เพราะว่าเท่าที่ฟังมาถึงถูกทักว่ามันจะมีเหตุหรือ
โอ้เมื่อกี้ทักว่าแบบอุบัติเหตุเลยนะพี่
สำหรับผมในมุมมองผมมันมันเหมือนเป็นการเตือนเตือนใจของผมแล้วกันว่าหลังจากนี้อย่าใช้ชีวิตประมาทแล้วกัน
ค่ะ
ทำอะไรก็คิดถึงในเหตุการณ์วันนี้เอาไว้แล้วเราจะไปทำอะไรต่อหรือว่าทำให้มันรู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นก็แค่ทำตามที่ หมอเกลบอก สำหรับผมแล้วคือถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าอยากลองก็ทำไปและถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็แค่รับฟังและไปปฏิบัติตามจะดีไม่ดีหลังจากนี้เป็นข้อพิสูจน์
อืม อืม
จากตัวผมเอง
เอาว่าส่วนใหญ่คนที่ดูดวงก็คิดเหมือนพี่อาร์ตว่าดูไว้เป็นแนวทางอย่าไปงมงาย
อืม อืม ครับ
แค่ฟังไว้เชื่อคือมันขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้วว่าเราจะปฏิบัติยังไงต่อไปแค่ระวังมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม อืม ใช่
แล้วเมื่อกี้หลังจากที่สักลายมือไปเป็นยังไงบ้างคะพี่
เออ ก็ อย่างแรกเลยก็คือจักรจี มันมันมันคือศาสตร์ใหม่ที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็
อันนี้สักเป็นน้ำมันไปแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวมันจะหายไปใช่ไหมคะพวกสี
ใช่ อ่าตัวหมึกพวกนี้ที่มันเป็นน้ำมันนะครับพรุ่งนี้ก็จะหายจางไปแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมละกันแล้วก็ผมจะลองเท่าที่จะสามารถลองได้
เมื่อกี้อาจารย์เกลทักว่าพี่อาร์ตงานจะปังและต่อไปนี้
ครับ
ออมแนะนำเลยว่าเราต้องเสริมความมั่นใจเข้าไปอีกนิดนึง
อ่า มันยังไงได้บ้างฮะ
นี่ค่ะพี่อาร์ตมีวันทองเป็นน้ำหอมระดับ อี ดี พี ออมแนะนำของพี่อาร์ตที่เหมาะเลยก็คือเป็นเวลช่วยเสริมเรื่องความมั่งคั่งนี่
อืม นะครับ อ่า
พี่อาร์ตลองดมกลิ่นได้
เดี๋ยวขอ test กลิ่นก่อนนะครับ
อ่า test กลิ่นก่อน
เพราะปกติเราเราเราเป็นผู้ชายก็จริงนะแต่ว่าเราก็ใช้น้ำหอม
ค่ะ อ่ะก็ต้องเลือกนิดนึงนะถ้าเกิดเป็นเวลเนี่ยเสริมความมั่งคั่งคือเราแบบเก็บเงินอยู่แล้วต้องแบบเน้นเรื่องความรวยเลยแนะนำกลิ่นนี้นะคะแล้วก็อีกสองกลิ่นก็จะมีกลิ่นมันตาเสริมเรื่องเสน่ห์ที่อย่างพี่อาร์ตบอกว่าเน้นเรื่องการคุยเข้าหาผู้ใหญ่เป็นกลิ่นนี้ก็ได้กลิ่นมันตาเลย
คนหนึ่ง อืม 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 ครับ เออ
นี่นะคะ
อ่า
หรือว่าจะเป็นนี่เลยวิเกอร์อันนี้เน้นเน้นเรื่องอำนาจบารมีเป็นไงคะพี่
ทั้ง อืมทั้งสามกลิ่นนี้คือผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมอืม
ใช้ได้นะหอมเลยถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะที่ Line แอดวันทองนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยเป็นไงพี่อาร์ตประทับใจไหมกลิ่นนี้
ดีนะอันนี้จะหวานไปหน่อยอันนี้น่าจะไม่เหมาะกับพี่น่าจะเหมาะกับพี่อันนี้
อืม มั่งคั่งฉีดปุ๊บนี่แบบ
เออ
เสริมได้เลยแล้วก็ไม่ใช่แค่เสริมความมั่นใจด้วยนะคะเสริมดวงด้วยเพราะว่าน้ำหอมของวันทองเนี่ย
อืม อืม
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย
อืม มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
รับรองความปังแน่นอน
อ่ะลองกันดูแล้วกันนะฮะวันทอง
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องการดูดวงนะคะก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยแล้วก็เทปหน้านะคะออมจะพาไปมูเรื่องการดูดวงที่ไหนติดตามด้วยดวงจะดีหรือร้ายอย่าปล่อยให้แล้วแต่ดวงค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่อาร์ตด้วยนะคะ
อืม ครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย